สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพ มาเที่ยวงานวัดโพคืนสุดท้ายนะครับ ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเฉลิมพระเกียรติเนื่องใน พระราชพิธีสมมงคลนะครับ พระชนมายุ เขาเรียกอะไรพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนาะตามที่เป็นข่าวไปเราไปเที่ยวข้างในกันไป อันนี้ประดับโคมสวยมากเลยคืนสุดท้ายแล้ว งานวัด น้องโยกับน้องเดียไม่ได้เที่ยวงานวัดกันมานานแล้ว ตอนนี้หิวมาหาของกินกัน มางานจ็อบย่อยๆหลังจากงานวันเด็กอะไร อยู่ก็ไม่ได้ทำคลิปลงเลยเนาะเพราะว่างานเยอะมาก อันนี้ก็เลย ฮะ เดียชอบชุด อันนี้ก็กะจะมาหาของกินนั่นแหละ ก็เลย เก็บภาพซะหน่อย งานวัดก็ เหมือนกันทุกที่อันนี้แถวอะไรยาวยืดเลยนะเดีย เดี๋ยวเข้าแถวอะไรกันเนี่ย ดูสิเนี่ยแถวยาวจะไปถึงปากทางนู่น มันคืออะไรนะเดียแถวยาวมากอะมันคืออะไร พอเห็นแล้ว ตีนเป็ด ก๋วยเตี๋ยวไก่กระมังนั่นเอง โอ้กระมังจริงด้วยเดียนั่นน่ะ เตี๋ยวไก่กระมัง แถวยาวมากอะเดียดูดินู้นอะ <laughs> เฮ้ยเตี๋ยวไก่กระมัง เราไม่รู้จักว่ามันดังอยู่แถวย่านไหนเนี่ยฮะ ไปกันต่อ เราจะกินอะไรกันแล้ว คนก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไรแต่รถข้างนอกติดมาก อันนี้อาหารโปรตีนนะเด็กกินไม่โปรตีน <laughs> เดินยาวๆกันไป ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่งนี่ต้อง ต้นตำรับสาขา บ้านลุงยูที่สัตหีบนะไก่อบโอ่งจ่าเสก เราไม่กล้าไปโพสต์ร้านเขาใกล้ๆดูฝรั่งสวยๆไปแล้วกันครับ บางร้านก็เก็บแล้วเนี่ยเดียเราจะเข้าไปในวัดกันไหม ดูของกินให้เดี๋ยวเข้าไปในวัดกัน
นี่นั่งกินยำผลไม้
ร้านก็เริ่มเก็บกันแล้ว อันนี้มาตรงของขายคนหนาแน่นอีกแล้ว ถึงทางเข้าวัดยังเลย กินอะไรกันดีเดีย มะขาม ขามดอง ตอนนี้เราถึงทางเข้าวัดนะครับ เข้ามาด้านในแล้วปกติเป็นทางเข้าปกติ ตอนกลางวันนะ 300 บาทนะ นักท่องเที่ยว ต่างชาติเสีย300 บาทข้างในประดับสวยงามมากนะครับ คืนสุดท้ายแล้วเรามาดูยามค่ำคืนกันมั่ง ลุงโยถ่ายด้วยกล้อง GoPro เนาะ ก็จะได้ภาพมุมฟ้างแสงสวยๆของวัดโพนะครับตอนนี้วัดโพยามค่ำคืน
ไม่งั้นนะมันต้องออกนโยบายแบบ ไม่ให้หน่วยงานรัฐเอาของไปแจกกันเอง
ครับร้านก็เริ่มเก็บกันแล้วแหละเพราะว่า คงขายกันมาตั้งแต่กลางวัน ซึ่งช่วงกลางวันนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากแล้ว อันนี้เรามาถึงพระเจดีย์ศรีราชการนะครับตรงนี้ ลุงยูเคยทำคลิปไปแล้วเนี่ย พระเจดีย์ศรีราชการมีการเล่นแสงไฟด้วย เนี่ยพระเจดีย์ศรีราชการนะเดียที่เราเคยมาทำคลิปกันอะ มุมนี้คือคล้ายๆมุม ภาพถ่ายนะครับการล้าง ภาพแล้วก็เอามาแฝนหนีบไว้สวยงามมากเลย เดี๋ยวลุงยูจะเดินช้าๆให้ชมภาพกันนะ ดูภาพไปด้วย เป็นภาพถ่ายแล้วก็ล้าง เหมือนพ่อทำสมัยก่อนนะนาเดีย สมัยก่อนล้างกับมืออันนี้เป็นงานศิลปะ งานศิลปะนะเดียทำโดยสี น่าจะเป็นสีจากธรรมชาติ เป็นงานศิลปะสีจากธรรมชาติ สวยมากเลยเดียกลับไปทิ้งถ่ายกลับไปทิ้ง ปึ๊บ สวยมากเลยอ่ะครับเขาไม่ติดชื่อไว้ตรงนี้ คือส่วนที่เราเข้าไปเมื่อกี้ นี่ตรงนี้นักท่องเที่ยวยืนถ่ายอะไรกันนะเดียวเรามาดูซิ เขาถ่ายอะไรสวยกันตรงเนี้ย อ๋อก็ถ่ายแสงมันจะดีเหรอ แล้วเดี๋ยวมาดูซิก็ถ่ายอะไรกัน นั่นไงเดียก็เล่นแสงสีอยู่นู่น ใช้เลเซอร์ยิงกันไปอ่ะ นั่นไงเป็นตัวเป็นรูปอะไรนะ ก็ใช้เลเซอร์ยิง สีตอนนี้พระเจดีย์สีราชการ1 2 3อ่ะ1 2 3 4เลยมั้ง ตอนนั้นเราทำคลิปอ่ะจำไม่ได้เนาะ
ปีที่3สาขาดนตรีศึกษาครับผม
เรามาดูยักษ์
เมื่อกี้เนี่ยน้องเขาแนะนำตัวเขาพูดคำว่าสวัสดี
จีนกลางคืนนะครับ
ถ้าไปศรีสะเกษพี่น้อง ถ้าไปศรีสะเกษมันจะมีคำที่เพิ่นมักเว้ากินไปไฟแดง
นี่เราจะไปวิหารพระนอนกัน นี่ กดกล้องแล้วมองไม่เห็นนะเดี๋ยวเป็นผ้าที่เขาให้เขียน มองไม่เห็น <laughs> ที่เขียนผ้ากันนะตอนนี้เป็นไม้อะไรเนี่ย ถวายไม้คำโพ ไม้คำโบสถ์นั่นนะไม้คำโพ ไม่ได้เอาไฟมาส่องมองไม่เห็นนะไม้คำโพ เฮ้ยเขาให้เข้าไปดูพระนอนไป เข้าไปถ่ายพระนอนกัน อยู่จะพาเข้าวิหารพระนอน เรามาเข้าวิหารพระนอน ตอนกลางคืนแล้วครับเราอยู่ส่วน เศียรนะครับส่วนศีรษะองค์ใหญ่มาก นู่นครับมันยาวไปทางนู้นเลยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงกลาง นี่ด้านในวิหารพระนอนนะ เราไม่เคยมาตอนกลางคืนนะเดียกลางคืนสวยงามมาก นี่ฮะ คนเดียวที่เขาถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเขาถ่ายมุมนี้กันเนี่ย เห็นป่ะที่ถ่ายลงสื่อลงหนังสือ เนี่ยก็จะถ่ายจากมุมเสามุมเนี้ยสวยเนี่ย สวยมากเลยครับตรงนี้ นี่เป็นพระเก่าแก่ ภาพเขียนฝาผนังก็โบราณมากเลยครับ เป็นภาพที่เก่ามากเลย มาถึงพระบาทนะครับพระบาทของพระนอน อยู่จะถ่ายยาวๆไปนู่นเลย ยัน108มงคล108นี่ก็อยู่ตรง ลายพระบาทของพระนอนนะครับ มาด้านหลังแล้วครับเราวนมาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมี ที่ หยอดเหรียญนะครับใส่บาตรพระ ระเบียง ใส่บาตรตามอายุ ใส่ไปจนครบอายุแล้วบอก ยาวมากเลย เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน อันนี้เราออกมาด้านหน้า ของวิหารพระนอนแล้วครับถ่ายอีกสักทีหนึ่ง นะครับมาแล้วอย่าได้พล นี่คือยักษ์วัดโพธิ์ตัวจริงตอนนี้มองไม่ค่อยเห็น ลุงยูเคยทำคลิปไปแล้วนะอันนี้ศรัทธาศูนย์ ยักษ์ตอนนี้ชื่อว่ายักษ์ศรัทธาศูนย์นะครับ อยู่ในรามเกียรติ์ เนี่ยที่เขาบอกยักษ์วัดโพยักษ์วัดแจ้งนะครับอันนี้คือยักษ์วัดโพอยู่ในกรอบนี่ยักษ์วัดโพตัวเล็ก ตนนี้ชื่อว่าพญาขอนเนี่ยพญาขอน กายสีเขียวเนี่ย
ผู้ว่าอยู่สถานแห่งของพญา
โปงลางครับโปงลาง
โมโมโมเยอะโมเยอะโมเยอะโมภาษาเขมรแปลว่ามาเด้อมาเด้อ
ฟ้อนโปงลางอะตอนนี้
เอาเด้อบัดนี้พี่น้องไทยบ้านเฮา
มาพี่น้องมาพี่น้องมาเอ็นออกไฟน้ำกัน
มื้อนี้จะเป็นบุญใหญ่พิธีบุญบั้งไฟของบ้านเฮาเนาะ ก่อนสิจุดบั้งไฟ ก็เสร็จพิธีเสียงทางไกลเบิ่งสาก่อน ว่าฝนสิตกอุดมดีบ่เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันเด้อ เอา เป็นจังไดเป็นจังไดล่ะเอา
ซอยเพิ่นก่อนทำมาหากินซอยเพิ่นก่อน
พร้อมละไปพร้อมละไป เอา สืบงำหัวประเพณีบุญว่าจำปีเมืองสีแต่ก่อน คนละได้มาหัวฟ้อนเป็นตาอดซ้อนงานบุญบังไฟ เดือนหกจัดงานยิ่งใหญ่ เอกงามขบวนบังไฟไปไกลมาไกลแห่โฮม
โมเล็งของแนโมเล็ง
บั้งไฟครับ
พร้อมเพรีย สนอกองเฮียงร้องบอกจำเนียงร่วมกันหักษา
เมื่อกี้มีการเสี่ยงทายคางไก่นะครับเอาไปไหนจ๋า จะมีการเสี่ยงทายคางไก่
บางเมืองกันยาเลือกไก่ไฟมาบ้องงามลำใหญ่ จะรู้ป้องลำกลางวันอัดเทียนบอกไฟเชื้อไฟเดือดแดง ที่ประสิวดินน้ำดินแดงไม้อยู่เป็นชนวนมีแหงบ่าวเอแดงงามสังโซ ฟังเด้อพี่น้องฟังจ้ามาเบิ่งเด้อมาละมาเบิ่งของดี มาเบิ่งกำมาวิธีขั้นตอนทำอิฐการเฮ็ดบั้งไฟ ไม้ไผ่ยาวๆจองมองอัดมือใส่เบาให้มันหลายๆเขียนต่ำมันลงไป เอาอัดอัดอัดลงไปอัดเทียนใส่หาง
วัฒนธรรมบุญบั้งไฟเขมรเนี่ยเขาจะเอาผ้าไหมนะครับไหมแท้มาผูกหางบั้งไฟเพื่อความเป็นสิริมงคล โมเลงโมเลงบังไฟเด้อโมเลงอภัยเด้อ
ตัวระตีเธอ ทั้งเตียงดอกกูลึกประนม กราบถวายบังคมคุณครูอาจา
ภาษาเขมรภาษาเขมร
รย์ ลอเนี่ยเง ครูเพราะครูสไลก็เรียงประมาณ ตามฉบับโบราณบ้านเกิดเธอมอ ลอเนี่ยเง ตัวระติเฮยเว้ย ปากการำดวนนางเลงอำไพ ปีตาปีใหญ่ประเพณีโบราณ
ช้า
สำลีขยมแสลกเงยขับพาน หรือตลอดสถานเปรียเอ็นเตียวดา ลอเน ตัวระตีเทยเว สนอเอ้ยเฮ้ยสนอพการันเจง ปรีเตาะเมืองสกีระโอยพระเจียผาจม ปรีโอยครังโอยเมกระรุง สนอเจ็ดคนขยมมันเรียนครูสงสาร ลอเนียง ตัวระตีเฮยเว
ไป เสียงปรบมือดังๆครับ กับการแสดงอย่างต่อเนื่อง เป็นยังไงครับสนุกไหมครับเบื่อนะครับ
ครับดูวงโปงลางของศรีสะเกษนะครับ
เป็นเครื่องสมุนไพร จะมีดอกไม้หมก
ในบุญบั้งไฟแบบ
มีหลายคนสงสัยว่าดอกไม้หมกคืออะไรขอดอกไม้หมกเลยลูก
เขมรเราจะกลับกันแล้ว ตอนนี้มาดูไมยราบ
นี่ดอกไม้หมก
ยักษ์ต้นที่3นะครับ ตอนนี้มีไฟโดนส่องไฟสวยหน่อย
อันนี้ยังไม่ครบสูตร ยังไม่ครบสูตร
นี่ชื่อว่าพญาไมยราบ
มันมีดอกไม้หลายๆให้ผีปอบ
อันนี้ต้นที่4ชื่อว่าแสงอาทิตย์
ศรีสะเกษสมัยผมไปอยู่แรกผมเลยเป็นคนกาฬสินธุ์
นี่เป็นพญาแสงอาทิตย์กายสีแดง
เพราะว่าศรีสะเกษเมืองผีปอบตลาด
อยากรู้เป็นไงไปตามในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ
ไม่ตกใจนะครับ ศรีสะเกษมีผีปอบ
มีเสียนเป็นพญานาคนะมั้งนะแสงอาทิตย์เนี่ย
ศรีสะเกษเมืองคนกินดินกินผีปอบ
อันนี้มี 4 ตนเนี่ยยักษ์วัดโพตัวจริงนะครับไม่ใช่ยักษ์จีนนะครับ
หลายคนไปเห็นคนศรีสะเกษหลายปีนะครับขอให้ฟังนะ ท่านต้องคิดใหม่หลายคนเคยเห็นคนศรีสะเกษกินดินศรีสะเกษยากจนที่สุดในประเทศไทย
ยักษ์วัดโพก็เนี่ยเหมือนยักษ์วัดแจ้ง ครับตอนนี้เราว่าจะเดินออกกันแล้ว
ท่านครับผมบอกให้ผมแก้ความให้เลย
ยังอยู่จะกลับไปที่กรมแล้วครับ
ดินที่คนศรีสะเกษกิน มันเป็นที่
ครับตรงนี้สระจระเข้ แผนผังสระจระเข้นะครับเอ้าคราวที่แล้วเราอยู่ มาทำคลิปรอดไปได้ไงนะดูข้างในเป็นไงบ้างสระจระเข้ อันนี้ยังอยู่มองไม่เห็นนะยังอยู่เอากล้องยื่นขึ้นไปด้านในสระจระเข้ ก็ให้ FC ชมด้านในอยู่ สระจระเข้ มีเพลงนี้แหละ ถ้าดูต้องใส่ดูทั้งคืนนะครับจากศรีสะเกษ ตรงโปงลาง มหาลัยอะไรอันนี้จำไม่ได้อะได้ยินเป็นมหาลัย นาฏศิลป์อ่ะศรีสะเกษ ตรงนี้จำลองอะไรมั้งเดี๋ยวเราดูชื่อ นะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เจ้าพ่อเขาตก นะอันนี้จำลองเจ้าพ่อเขาตกนะ อยู่ข้างในไม่จำลองกับของจริงกันนะ ศาลเจ้าพ่อเขาตกครับ ตอนนี้เราเดินออกมาข้างนอกแล้วหาอะไรกินกันดีเดีย หิวแล้วเดี๋ยวซื้อไปกินที่กองเลยเนี่ย มาดูมีอะไรกิน ปวดข้อนิดๆแหละ <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายเลยทีหนูอะ ตรงนี้ไม่ว่ายน้ำเลย กินอะไรกันดี ไก่ตุ๊ก ทางนี้ยังขายดีอยู่ น้ำเลมอนเจี๊ยบ ผัดไทยนี่ผัดไทย ชาวต่างชาติยืนเต็มเลยผัดไทย คงมาดูการทำผัดไทย นี่แกงไตปลาพ่อเดีย ของโปรดพ่อยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ กินอะไรกันดี ไอ้นาเซเว่นเรามั้งน้องเดีย <laughs> ฮะ ดู ประมาณราคาแล้ว ไม่น่า <laughs> กิน50 อัพทุกรายการเลยคือแบบเหมือน ขายนักท่องเที่ยวอ่ะ นะครับ เรา ชาวบ้านแบบ ธรรมดาธรรมดาแบบ มาเดินหรูๆแบบ กินแบบไม่ลงอ่ะเหมือนแบบ ราคา 50 อัพคือถ้าเขามาเดินเที่ยวเขาก็กินกันเขาก็ไม่แพงหรอกแต่ว่า อย่างเรามันมีสถานที่มีที่ที่เราจะไปเลือกกินไง มันคือราคามันก็ตึงมือไปอ่ะนั่นเดียวนะ ราคามันสูงไปหน่อย ทุกอย่าง50อัพหมดเลยอ่ะ แต่ ออกมานี่แล้ว ครับคลิปนี้ก็ ทำไม่ยาวมากนะทำสั้นๆคั่นเวลา พามาเดินเที่ยวกันนะครับลุงยู จริงๆคืนนี้นอนที่ทำงานนะครับ แวบมา เที่ยวงานวัดโพ คืนสุดท้ายนะครับคืนนี้คืนสุดท้ายก็ เรามาตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าแล้ว เกือบ 3 ทุ่มแล้ว นะนักท่องเที่ยวก็หมดแล้วแหละเพราะว่า เน้น <laughs> มันดูแล้วไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่นะครับ เป็นฝรั่งต่างชาติแล้วก็ ชาวจีน ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ คือแถวนี้มันมีที่พักมีโรงแรม อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เขาก็เดินออกมาเที่ยวกันนะ เราอยู่กับน้องเดียก็ลากันตรงนี้เลยนะ เราออกมาทางเข้าแล้ว เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ ไป